สีขาวครับผมขึ้นม้าโยงขวา ฝั่งสีแดงเดินเบี้ย สีขาวทิ่มเบี้ยครับ สีแดงเดินโคน สีขาวหุบเรือหนึ่งช่อง ฝั่งสีแดงขึ้นม้าโยงซ้าย สีขาวพัฒนาโคนครับ ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ย สีขาวทำการขยับโคนขึ้นมา ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ยคู่ริม สีขาวจึงปูสามเบี้ย ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ยริม สีขาวจึงทิ่มเบี้ยไล่ม้า ม้าสีแดงไปกลางกระดาน สีขาวทิ่มเบี้ยซ้ำ สีแดงกิน สีขาวกินตอบกลับ ฝั่งสีแดงเอาม้าหนี สีขาวทิ่มเบี้ยอีกครั้ง ฝั่งสีแดงครับทิ่มสวนเข้าไป สีขาวทำการขยับโคน สีแดงปูสีเบี้ย สีขาวจึงทิ่มเบี้ยริมครับ สีแดงกินโต้ตอบ สีขาวกินออกด้านนอก ฝั่งสีแดงขยับม้า สีขาวจึงขยับเม็ด สีแดงขึ้นม้า สีขาวเดินเม็ดอีกตัวหนึ่งครับ ฝั่งสีแดงขยับเม็ดลง สีขาวจึงเดินขุนเพื่อเชื่อมเรือ ฝั่งสีแดงถอยม้ากลับมา สีขาวถอยโคนครับ ฝั่งสีแดงเดินโคนขึ้นไป สีขาวจึงใช้เรือครับ ยึดคลอง ฝั่งสีแดงใช้เม็ดผูกม้า สีขาวจึงทิ่มเบี้ยครับ ฝั่งสีแดงเดินม้าไปยืนที่ป่องม้า สีขาวจึงขยับเรือครับ ผูกเบี้ย ฝั่งสีแดงขยับขุน สีขาวจึงทำการเดินม้าจับเบี้ยครับ ฝั่งสีแดงจึงทิ่มเบี้ย ไล่เม็ด สีขาวตัดสินใจเอาเม็ดกินเบี้ยครับ ฝั่งสีแดงกินโต้ตอบ สีขาวใช้โคนกิน สีแดงไม่กินต่อครับผมจึงใช้เรือกดไว้หลังม้า โคนขาวนะครับจึงขึ้นมาจับทั้งโคนจับทั้งม้า สีแดงจึงกินแลกออกไป สีขาวจึงใช้ม้าครับกินลุก สีแดงถอยขุน สีขาวครับ เดินโคน ฝั่งสีแดง ถอยม้า สีขาวจึงยกเรือขึ้น ฝั่งสีแดงเดินม้ามากลางกระดาน สีขาวทิ่มโคนไล่ม้า ฝั่งสีแดงถอยม้ากลับ สีขาวเดินม้าครับ ฝั่งสีแดงขยับเรือ สีขาวครับเอาเรือกดไว้หลังม้า ฝั่งสีแดงขยับเรืออีกลำมาไว้หลังเม็ด สีขาวจึงซ้อนเรือครับ ฝั่งสีแดงเอาเม็ดไล่ม้า ม้าสีขาวจึงเดินมาจับเรือ สีแดงจึงเดินเม็ดครับไปไล่ม้าอีกตัว ตานี้สีขาวครับผมเลือกที่จะกินเรือ สีแดงจึงใช้เม็ดครับผมกินม้า สีขาวจึงถอยม้ากลับ ฝั่งสีแดงครับถอยเม็ด สีขาวเอาเรือครับจับม้า ฝั่งสีแดงเดินม้าไปตาเบี้ย สีขาวจึงถอยเรือกลับไปกิน สีแดงใช้เบี้ยกินครับ สีขาวใช้เบี้ยกินโต้ตอบ สีแดงจึงขยับเรือครับจับม้า สีขาวเอาเรือจับม้าไว้ ฝั่งสีแดงเอาเม็ดขวางตาเรือ สีขาวจึงเดินม้าไปตีลุก สีแดงขยับหลบ สีขาวพาม้าหนีกลับไปได้ ฝั่งสีแดงจึงตีลุก สีขาวใช้ขุนประชิดเรือ ฝั่งสีแดงจึงใช้เรือจับเบี้ยตัวที่ขาด สีขาวขยับขุน สีแดงจึงเอาเรือหนี สีขาวเดินเรืออีกครั้ง ฝั่งสีแดงขึ้นขุน สีขาวเดินม้าไล่เรือครับ เรือสีแดงตีรุก ขุนสีขาวขยับ ฝั่งสีแดงถอยเรือกลับ สีขาวใช้ม้าตีรุกอีกครั้ง สีแดงขยับ สีขาวก็ขยับเรือครับ สีแดงขยับเรือจับม้า ขุนสีขาวบีบเข้ามา เรือสีแดงถอยลง สีขาวครับจึงหงาย ฝั่งสีแดงใช้โคนนะครับ กินเบี้ยหงาย สีแดงครับใช้เบี้ยกินรุก สีแดงกินเบี้ยขาวครับ จากนั้นโคนขาวครับไล่ม้า ม้าสีแดงจึงกินรุกไปอีกทีหนึ่ง ขุนนะครับขยับเข้าชิดม้า สีแดงจึงเดินม้าไปจับเรือ สีขาวครับถอยม้ามาตีรุก สีแดงจึงต้องตับขุน สีขาวจึงตีรุกซ้ำอีกที สีแดงขยับขุน สีขาวใช้โคนครับ รุก สีแดง หลบ สีขาวจึงใช้เรือกินเรือ ฝั่งสีแดงกินม้า สีขาวครับผม ตีรุกซ้ำ สีแดงถอย สีขาวบีบครับ สีแดงขยับ สีขาวกดลงมาครับ ฝั่งสีแดงถอยม้า สีขาวยืดเรือ สีแดงหลบ สีขาวขยับขุนจับม้า สีแดงเอาม้าจับเบี้ย สีขาวขยับขุนต่อครับ ฝั่งสีแดงขยับขุนไล่เรือ เรือสีขาวมาผูกโคน ฝั่งสีแดงกินเบี้ย สีขาวจึงใช้ขุนครับบีบพื้นที่ สีแดงใช้ม้าครับไล่เรือ สีขาวจึงใช้โคนครับตีรุก ขุนแดงขยับ สีขาวตีรุก สีแดงหลบ สีขาวตีรุกอีก สีแดงหลบอีก จากนั้นสีขาวปิดเกมรุกจน